ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด pb เถื่อนกันนะฮะ เป็นเซิร์ฟ Memory นะฮะ เซิร์ฟเปิดใหม่อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเซิร์ฟที่ดีอีกเซิร์ฟหนึ่งเลยนะฮะ เขาบอกว่าแจกเยอะมากนะฮะ ต้องลองมาเล่นกันดูนะ เดี๋ยวผมจะลองโหลดดูนะครับวันนี้ว่าจะเป็นยังไงฮะ เรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ ทำการสมัครสมาชิกนะครับ นี่เราก็กรอกไปเลยนะ อ่า พอสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูที่ด้านบนนะฮะ จะมี นะเงินในเกมนะครับ น่าจะเป็นเก้าล้านนะครับ นะ อ่ะผมขอโทษฮะ เก้าแสนนะฮะหนึ่งแล้วก็เงิน cash อีกเก้าแสนนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือ ไอ ดี เรานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาการโหลดเลยนะฮะ เริ่มที่โหลดเลยนะครับ มาอย่างแรกครับโหลด นะใช้พื้นที่ สี่จุดเจ็ด กิกนะฮะ แล้วก็โหลดอันแรกเลยก็ได้ครับ อ่าแล้วกดโหลดเลยครับ โหลดต่อครับ อ่าอันนี้ก็รอมันโหลดเสร็จนะครับ สักครู่นะฮะ รอสักครู่ อ่าแวะมาดูสเปคหน่อยฮะ อืม ไม่ได้สูงมากนะฮะ ขั้นต่ำ อันนี้ขั้นต่ำนะ อันนี้ขั้นแนะนำนะครับ ก็คือ pb เนี่ยมันเป็นเกมที่มันไม่ค่อยกินสเปคแล้วนะฮะ นะ ถ้าใครเล่น pb ไม่ได้เนี่ยก็ต้องแบบพิจารณาคอมพิวเตอร์ของคุณนะฮะ <laughs> นะ นะ สำหรับของ ของผมเองตอนนี้ผมก็ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่มานะครับ ก็ ไม่บอกราคาดีกว่า ก็เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง นะฮะ การ์ดจอก็ อาร์ ที เอ็กซ์ นะฮะ ก็สามอะไรก็ว่าไปนะฮะ ตระกูล สามพัน แน่นอนนะครับ ขั้นต่ำก็คือตอนนี้ผมแนะนำนะ ขั้นต่ำคือแรมสิบหกนะ ต่ำสุดคือแปดนะครับ ปานกลางก็สิบหกนะฮะ นะ ผมก็มีเล่น จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม บ้างอะไรบ้างนะครับ มันก็กินสเปค นะ เครื่องร้อนบ้าง การ์ดจอร้อนบ้างนะครับ นะ ตามยุคสมัยนะครับ อันนี้มีโค้ดนะฮะ เติมโค้ด เติมเกม ดูที่เท่าไหร่นะฮะ อ่ะ โหลดเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ นะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูรายละเอียดทีหลังนะฮะ ให้ทุกคนเข้ามาดูกันเองเลยนะ อันนี้ผมสอนโหลดอย่างเดียวนะครับ อ่ะ พอเราโหลดเสร็จใช่ไหมฮะ เรากดตรงนี้ครับ นะ เปิดไฟล์มันขึ้นมาเลยครับ เนี่ยฮะ คุณแตกไฟล์มันครับ อ่า ผมจะกดช้าๆแล้วกันนะฮะ อันนี้ตรงนี้นะฮะ พอโหลดเสร็จ กดอันนี้ครับ นะ โอเคนะ แล้วก็ แตกไฟล์มันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ ตรงนี้มันเป็น Windows สิบเอ็ด นะครับ ไม่ใช่ Windows สิบ มันเลยแปลกตาแปลกใจกันหน่อยนะครับ อ่ะ แล้วเออเออลืมบอกไปนะฮะ ลืมปิดแอนตี้ไวรัส ต้อง ต้องปิดนะครับ ห้ามลืมนะฮะ ต้องปิดแอนตี้ไวรัสนะครับ ผมขอโทษนะฮะ ผมบอกช้าไปหน่อยนะครับ นะ โอเค อันนี้ก็รอไปนะครับ พอแตกไฟล์นะครับ นะ มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ในการนะ บางทีก็บางคนก็ดึงลงมาเลยก็ได้ อ่ะ ดึงวางตรงนี้ครับ อ่ะ อันนี้ต้องรอสักครู่นะครับ ถ้าโหลดเสร็จแล้วนะ ดึงวางตรงนี้ มันมีสองวิธีนะครับ อ่ะ นี่นะครับ พอดึง พอเราดึงลงมาปุ๊บ มันโหลดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ แล้วก็แตกไฟล์มันครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็รอเหมือนเดิมครับ นะ อันนี้ก็รอสักครู่นะครับ ก็ไม่นานมาก ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับ ตอนนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ แตกไฟล์นะฮะ กดเข้ามาครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกต่อครับ อ่า เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ นี่ฮะ ตัวเข้าเกมนะครับ ตัวนี้นะครับ นะ ก็กดดับเบิลคลิกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า ดับเบิลคลิกขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้กรอก ไอ ดี ของคุณเลยนะครับ กรอกเลยครับ กรอกเสร็จแล้วกดล็อกอินเลยครับ อ่า ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม กดเริ่มเกมครับ อ่า ตอนนี้เข้ามาในเกมนะครับ ผมตกใจมากเลยครับ ตรงที่มันให้หนึ่งดอกเลยนะครับ ก็นะ ก็ถือว่าดีนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเก็บยศไล่ฉายากันนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ฉายาก่อนเลยฮะ ผมอยากดูมาก อ้อ แจกฟรีครับ ก็กดรับฉายารัวๆเลยนะฮะ นะ ถือว่าดีนะครับ อย่างนี้ แล้วก็มี point ถึง เก้าแสน เลยครับ แคช เก้าแสน นะ ดูกระเป๋าสัมภาระเราครับ ตอนนี้มีปืนอะไรครับ ก็มีปืนแจกนะครับก็ปืนที่สวย พอสมควรนะฮะ ตัวละครก็มีนะครับ ถาวรด้วยนะครับ เป็นเลือดร้อยยี่สิบนะฮะ บอกเลยว่าคนใช้เลือดร้อยสามสองจนตายนะครับ บอกเลยนะฮะ แล้วก็ปืนนะครับ ค่อนข้างที่จะแพงนะฮะ สิบวัน ค่อนข้างที่จะแพงนะฮะ เยอะมาก นี่ผมเลือกเร็วๆนะฮะ ใครอยากดูปืนอะไรคุณก็เข้าไปดูเลยนะฮะ เพราะเขาไม่ได้จ้างผมนะฮะ ผมทำเองนะครับ นะ อ่า อันนี้คลิปนี้ผมทำเองนะฮะ ถ้าอาจจะมีคนมาจ้างแต่ผม ผมไม่ได้เล่นเฟซเก่าแล้วไง นะ ติดต่อที่เฟซใหม่นะครับ ผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ถ้าใครอยากติดต่อผมจ้างสปอนเซอร์ได้หมดนะฮะ เดี๋ยวเราลองซื้อปืน ปืนไหนสักปืนดิ ปืนไหน เอ๊ะ ปืน ปืนสวยว่ะ ปืนสวยมันน่าเล่นนะ มันดึงดูดอะ เออ มันดึงดูด <laughs> มันดึงดูด เอานี้แล้วกัน สิบวันเหรอ อะไรอ่ะ โอเค นี่นี่ซื้อมาแล้ว โอเค เราลองไปทดสอบเซิร์ฟกันนะครับ ว่าเป็นยังไงฮะ นะ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะฮะ อย่าลืมเข้ามาเล่นอีกเซิร์ฟหนึ่งครับ เป็นเซิร์ฟดีมากนะครับ นะ อะไรไม่รู้อะ ของฟรีปุ๊บดีหมดอะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเซิร์ฟจะดีจริงหรือเปล่านะฮะ มาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะลื่นขนาดไหน ก็ลื่นนะครับ ก็ถือว่าไม่กระตุกไม่ลื่นมันก็ลื่นปกตินะครับ ก็พอๆเซิร์ฟกล้าหาญเลยครับ นะ พอๆกับเซิร์ฟกล้าหาญกับ อ่า พี เอ็น จี ที่ผมรีวิวไปเมื่อสักครู่นะครับ นะ ก็ โอ้ยมือมือไม่นิ่งเลยฮะมือไม่นิ่ง นะไม่ได้เล่นนานมากครับช่วงนี้สอนอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวลองปาระเบิดบ้างครับ โอเคครับเสียงไม่บั๊กไม่อะไรเลยครับ นะถือว่าโอเคเลยครับไม่หน่วงนะครับเข้าเกมไวมาก นะฮะก็ อย่างแรกคือเซิร์ฟนี้แจกเยอะจริงนะครับ อย่างที่สองคือยศให้หนึ่งดอกหนึ่งดอกทองด้วยนะ แล้วมีฉายาครบถือว่าดีนะสองอย่างนี้ถือว่าดีเลย
A few moments later.
อ่ะก็สุดท้ายนะครับก็จะฝากถึง อ่า FiveM นะครับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม FiveM ของผมนะฮะนะหรือน้องชายอ่าชาบูนะครับเป็นหัวหน้าแก๊งของผมนะฮะก็นะตอนนี้กำลังประกาศรับคนเข้าแก๊งนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อ Discord ข้างล่างได้เลยนะฮะหรือทัก Facebook มาได้เลยนะครับ นะ นะติดต่อได้เรื่อยๆนะฮะตอนนี้กำลังรับคนอยู่เลยนะครับผู้หญิงผู้ชายนะครับได้หมดนะฮะอายุสิบหกขึ้นนะครับ นะครอบครัวเล็กตันนะครับ นะรับสมัครนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะอย่าลืมเข้ากลุ่มกันนะครับ